สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมnrisshowนะครับวันนี้ผมอยู่ที่หาดใหญ่วันเดอร์แลนด์นะครับวันนี้นฤทธิ์มีมายากลชุดพิเศษมาให้ท่านผู้ชมในรายการ สไมล์ทูเดย์ เราพบกันทุกคืนวันเสาร์เวลาที่หนึ่งสิบนาทีนะครับทางช่องห้าแห่งนี้นะครับมายากลแห่ง entertain คือมายากลที่มอบความสุขให้กับท่านผู้ชม จะสนุกสนานยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับnrisshowกับมายากล Entertain ครับ อย่าชั่วโมงติ้งตรงนี้ครับ ติ้ง ดีมากครับลงช้าๆอย่างนี้ครับ very good นะอ่าและนี่คือ full strong แบบนี้ครับแน่นๆเลยครับจับแน่นๆเลยครับ เป็นไงครับเอาละครับหมุนตามผมนะครับ Ikut saya ya satu dua tiga มาลองครับลองลองใหม่ครับอ่าทุกคนเลยต้องอย่างนี้ครับทุกคนเลยครับดีมากครับยื่นมือไปข้างหน้าอย่างนี้ครับ สูงอย่างนี้ครับ ติ้ง ติ้ง เอาครับผมช้าๆอย่างนี้การแสดงในคนไม่ต้องรีบครับ for my show ปลาลาลาและดิสจับแน่นๆเลยครับแน่นๆเลยครับแน่นๆเลยครับสูงขึ้นอีกครับจับแน่นๆเลยครับ แน่นๆครับด้านหลังได้เลยครับเอาละครับ Ikut saya ya satu dua tiga Tepuk tangan. ได้เลยครับ น้องเชิญด้านนี้เลยครับ อาจารย์เชิญด้านนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันหน่อยนะครับ เอ่อสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อหญิงค่ะ
คุณหญิงนะครับขอเสียงมือคุณหญิงด้วยครับ เนี่ยน่ารักมากนะครับ เอ่อ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนิกครับ
นิกนะครับขอเสียงมือให้น้องนิกด้วยครับ แน่นอนนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับการแสดงมายากลของนฤทธิ์ไม่ยากนะครับผม เดี๋ยว คุณหญิงช่วยทำมือไว้อย่างนี้ครับ ดีครับการแสดงมายากลนะครับต้องมีอุปกรณ์นะครับกระดาษทิชชู่นะครับ อย่างนี้นะครับผมเอากระดาษทิชชู่นะครับใส่ไว้ตรงนี้นะครับเออ คุณคุณไหมครับว่าเคยเห็นที่ไหน เอาละครับคุณหญิงหันหน้าทางนี้ครับขอบคุณครับยกสูงขึ้นอีกนิดครับน่ารักมากนะครับขอกระดาษทิชชู่หน่อยครับ เออดีมากเลยครับอ่าน้องถือไว้ครับ ขอกระดาษทิชชู่หน่อยครับเออเริ่มรู้งานนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับการแสดงของนฤทธิ์ไม่ยากครับ For my show very easy and simple เดี๋ยวน้องทำตามพี่นฤทธิ์นะครับเปิดมือซ้ายขึ้นมาครับ มือซ้ายครับเออกำหมัดเอาไว้ครับ ยอดเยี่ยมมากนะเอามือกระดาษทิชชู่ในมือขวาทำนี้ครับ Ya tisu dalam tangan ya masuk dalam di tangan kiri ya ใส่ลงไปเลยครับดีครับใส่หมดเลยครับ ดีครับน่ารักมากเลยครับ ยอดเยี่ยมเลยครับเอาละครับโชว์มือขวาท่านผู้ชมดูครับ มือขวาครับเดี๋ยวเราจะเปิดมือซ้ายพร้อมๆกันนะครับหนึ่ง สองสามเปิดเลยครับ บางทีผมอาจจะแสดงไวไปนะครับ กระชูดนะครับ ดีครับ น่ารักมากนะครับขอบคุณครับที่หน่อยครับ ยอดเยี่ยมเลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นฤทธิ์มีกระดาษอยู่สองก้อนนะครับ Ladies and gentlemen, now I have two ball. This is ball number one and this is ball number two. น้องขอมือหน่อยครับ เอาละครับลูกบอลลูกที่หนึ่งครับพี่นฤทธิ์จะขอใส่ไว้ในมืออย่างนี้นะครับลูกบอลลูกที่สองนะครับให้น้องกำเอาไว้แน่นๆเลยครับกำไว้เลยครับและขยับมืออย่างนี้ครับ ลองลองเปิดขึ้นมาครับน้องจะมีกระดาษสองก้อน ดูทันไหมครับไม่ทันกระดาษชู่เลยครับ เริ่มรู้งานนะครับ เอาละครับทีนี้นฤทธิ์จะทำอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับกระดาษนี้เดี๋ยวรบกวนผู้หญิงต้องเปิดมืออย่างนี้ครับ ผมจะเอากระดาษทิชชู่ใส่ในมือในมือผู้หญิงนะครับกำมาไว้แน่นๆนะครับเดี๋ยวนฤทธิ์จะเสกกระดาษทิชชู่ในมือของผู้หญิงให้หายไปครับ Saya mau bikin tisu dalam tangannya hilang. I want to make the tissue disappear. กำไว้แน่นๆเลยครับเดี๋ยวจะให้น้องเป็นคนเสกนะครับ วิธีการเสกไม่ยากครับน้องจับพัดสองมืออย่างนี้ครับ นะครับและพัดไปที่มือผู้หญิงครับ Satu dua tiga สามทีนะครับอย่างนี้ครับ หนึ่งสองสามนะครับจับสองมืออย่างนี้ครับอ่ะลองดูครับสองมือครับดึงแรงๆนะนะดึงเอาสองมือครับสองข้างครับหนึ่งอันนั้นท่านผู้ชมครับหนึ่งสองสาม เอาใหม่เอาใหม่อย่างนี้ครับ อย่างนี้นะครับ อ่าลองใหม่ครับ Satu dua tiga อ่ะเอาแรงๆเลยครับหนึ่งสองสาม อันนี้ดีกว่าครับอันนี้ดีกว่าครับอันนี้นะครับวนไปสามรอบแล้วแตะเบาๆที่แหวนครับ อ่ะน้องลองดูเลยครับเอาเลยครับ จับอะไรพังหมดเลย เอาเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเอาเอามือแตะอย่างนี้เบาๆครับ ลองดูครับ แตะแตะลูกไปเลยครับ อ่ะเอาเลยครับ แล้วผู้หญิงเปิดมือเลยครับเอาอย่างนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวพี่นิดจะทำอย่างนี้เร็วมากนะครับดูนะครับบางครั้งนะครับผมจับอย่างนี้นะครับ เป่า อยู่ที่เดิมอย่างนี้นะครับเอาใหม่ครับโยนขึ้นข้างบนอย่างนี้ครับโยนข้างบนอยู่อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม ดูทันไหมครับไม่ทันนะครับเอาใหม่ครับ จับตาดีๆครับเดี๋ยวให้ดูว่าอยู่ซ้ายหรือขวาครับหนึ่งสองครับอยู่มือไหนครับชี้เลยครับโอ้เร็วมากนะครับจับตาดีๆนะครับครับ อาจจะยังเล็กไปนะครับ too small too small ขอใหญ่กว่าเดิมครับอ่ะน้องดึงเองเลยครับเอาใหญ่ขนาดไหนดึงเลยครับ เออพอยังครับ โอ้โหพอยังครับพอแล้วนะครับเออใหญ่พอแล้ว ทีนี้ลูกบอลจะใหญ่กว่าเดิมนะ too big too big นะครับใหญ่กว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมเห็นไหมครับเอาละครับเข้าไปใกล้ๆครับ จับตาดีๆนะครับมีตรงนี้ตรงนี้และก็ตรงนี้นะครับนับหนึ่ง สังเกตดูนะด้านหลังก็ไม่มีนะครับด้านหลังก็ไม่มีนะไม่มีไม่มีเลยเอาใหม่ทีลูกสุดท้ายแล้วลูกสุดท้ายแล้วครับลูกสุดท้ายเออเอามาทั้งเออเอามาทั้งหมดเลยแล้วกัน หมดแล้วนะครับอาทิตย์จับตาเลยพี่จะทำเร็วมากนะครับอ่ะเข้ามาใกล้กันเลยครับ ตั้งใจเลยนะครับตั้งใจจับเนี่ยให้ได้เลยนะครับมีตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้นะครับ อ้าวขอเสียงปรบมือรางวัลน้องสุดหล่อด้วยครับตบมือตั้ง ขอบคุณคุณหญิงมากนะครับ เออ วันนี้นายฤทธิ์ได้
ครับก็ขอขอบคุณคุณnrisshowนะครับที่ให้ความบันเทิง ในการแสดงมายากลในนี้แต่ละชุดนะครับผมว่าสุดยอดนะครับก็ขอ ขอเชิญนะครับท่านผู้ปกครองหรือว่าเยาวชนนะครับได้มา ชมมันถือว่าเป็น เทคนิคอีกวิธีการหนึ่งที่เราจะจับไม่ได้เลยครับผมพยายามที่จะจับแต่จับไม่ได้เลยของท่านnrisshowแสดงว่าสุดยอดครับขอเรียนเชิญครับทั้งทุกท่านครับ
Smile today ยิ้มทุกวัน ยิ้มทุกเวลา